บ่ได้เงยเบิ่งหน้าพี่น้อง ข้าตะกลม ข้าตะกลมงอกๆเนาะ เฮ็ดอันนี้ เอาลงไหลอีกเคียงหนึ่งก็เลยเฮ็ดเคียงหนึ่งอยู่พี่น้องเลย สวัสดีค่ะพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ Hello everyone for watching thank you so much สวัสดีเด้อพี่น้อง Hello my friend welcome the my house ดวงเดือน thank you ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ ปักหมุดก่อน ปักหมุดก่อนปักหมุดก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุก love พี่น้อง ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง thank you you so much for watching thank you thank you U R A สุไลดา สุไลดา ตัวหยังแน่นอนอะเนาะ S E M E M A E N G ติ สุไลดาติ ตัวหยัง โอ้ยบ่ใครเห็นหงกันไดพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อผู้ขาตาบ่ดี ผู้ขาตาบ่ดี สุไลดาเซมัง ขอบคุณหลายๆแสดงว่าเป็นคนประเทศญี่ปุ่นบ่นี่แหม คนประเทศญี่ปุ่นบ่ฮะ ประเทศญี่ปุ่นบ่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ สุไลเซมัง อันนี้คือสิมันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะมึงส่ง ภาษาญี่ปุ่นติพี่น้องไปเขียนไว้กันนะ เขียนไว้จักหน่อยกันนะ โอ้ยยุง U R A I D A S E M A E N G สุไรดา เซมัง